อันนี้คือคือเป็นการเรียกว่า
กีฬา ที่ที่ที่อยู่กับตัวเองค่ะ
กีฬาที่ที่อยู่กับตัวเองนะ คือคน มันก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เหมือนกับเทคโนโลยีที่ว่ากีฬาที่อยู่กับตัวเองเนี่ยเด็กจะพร้อมเล่นก็ต่อเมื่อเด็ก เด็กมีวุฒิภาวะพร้อม
อ๋อ ครูจ๊วดหมายถึงว่าพวกกีฬาที่เล่นเดี่ยวๆ
นะ
อย่างว่ายน้ำเทควันโด
อ่าอ่า อืม
เมื่อสักครู่นี้มีกอล์ฟค่ะมีเต้นรำ
อ่า อืม อ่า
ขอให้เขามีวุฒิภาวะก่อน
ก่อนใช่พร้อมที่จะเล่นมันก่อน
ค่ะ อืม
เหมือนเด็กอ่ะเขาจะพร้อมถือมีดก็เมื่อเขาอยู่ในวัยวัยหนึ่งที่เหมาะสมแล้วถึงจะถือได้นะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ งั้นเขาควรจะเล่นกีฬาอะไรคะเด็กๆที่ได้
อ่าจริงอะไรก็ได้ที่เล่นเป็นกลุ่ม
อ๋อ
มีปฏิสัมพันธ์กัน
เหมือนสมัยก่อนเราเล่นมอญซ่อนผ้า
อ่านั่นแหละจริงๆโดดหนังยางอะไรก็ตามบางคนอาจจะมองว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กีฬาแต่นั่นแหละคือการคือการออกกำลังกาย
อืม ของเด็กแต่ก่อนอืม
และสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกายแต่หูอารมณ์จิตใจภาษาปฏิสัมพันธ์ความความรักความอู้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ แต่มีผู้ปกครองเขาก็จะบอกอีกว่าสังคมเราไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนความปลอดภัยในสังคมมันเยอะ
อืม
ปล่อยให้ลูกออกไปเล่น
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้เราต้องอยู่ในบ้านเป็นห้องแถวออกมาก็มีรถ
อืม ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง
เพราะฉะนั้น
อาจจะเห็นเป็นภาพหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นการสังเกตแล้วกันถ้าใครเคยเห็นเด็กเล่นกันที่มีเรียกว่าท่าตบมือ
อ่า
นะเยอะแยะเลยนะ
เห็นเห็นเด็ก
เซยูเซมียายา อะไรนะบ้านทรายทองตบชั้นบนชั้นล่างหรือไม่ก็พวกคุณยายซักผ้าคุณย่าสระผมลูกอมโบตันอะไรพวกนี้นะ
อะไร ตั้งแต่เด็กๆเราได้ยินค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆอ่าใช่ไหมว่าเพลงเหล่านี้มีเป็นเกือบสามสิบกว่าเพลง
ค่ะ
และเป็นเพลงที่ยาวๆและมีท่าประกอบหมดเลย
ค่ะ
อ่า เพลงไอ้คุณเมื่อกี้คุณยายซักผ้าคุณย่าสระผมลูกอมโบตันเนี่ยเมื่อสี่สิบห้าสิบปีก่อนก็ร้องเล่นกันนะทุกวันนี้ยังยังเล่นกันอยู่เลย
ค่ะ อืม
อ่ายาอมโบตันยาสีฟันเขา ยาอมโบตันนี่เขาไม่ค่อยได้ขายเลยเดี๋ยวนี้เขายังร้องกันอยู่เลยนะ
ยังร้องกันอยู่ค่ะ
ก็กลายว่า เพลงเหล่านี้ถ่ายทอดสืบทอดมาเรื่อยๆโดยไม่หายไปไหน
อืม
แต่ถ้าสังเกตดีสังเกตว่า ไม่มีกลไม่มีครูหรือว่าผู้ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกลไกนี้
ไม่มีใครมาสอน
ไม่มีใครสอน เด็กเล่นกันเอง และบอกว่าเพลงเหล่านี้แพร่ไปทุกโรงเรียน
อ่า ค่ะ ใครก็รู้จัก
ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
และเป็นเพลงเดียวกันหมด ท่าก็ท่าเดียวกันหมด
ค่ะ
ไม่มีครูสอนสักคนไม่มีผู้ใหญ่เข้ามายุ่งเกี่ยวสักคน
ค่ะ
มันแพร่ไปได้ยังไง แพร่ไปด้วยเด็ก
อืม
เขาสามารถรักษาความรู้องค์ความรู้วิธีการต่างๆกฎต่างๆด้วยตัวเองกันหมดได้เลย
ค่ะ
ถามว่าเด็กไม่มีระเบียบนี่ไงวิธีการรักษาระเบียบของเขา
อ่า
เด็กรักษาระเบียบกฎต่างๆให้มันสืบทอดมาเป็นสามสิบกว่าปีได้ยังไงโดยที่ไม่ผิดเพี้ยนนะ
ค่ะ
นะความรู้ตรงที่บางทีเราถ่ายทอดกันเองยังผิดเพี้ยนได้เลยแต่เด็กสามารถรักษาได้โดยโดยไม่ผิดเพี้ยนนะ กลไกนี้ไม่เอามาใช้ล่ะ
อืม
นะแต่เรื่องการเอามาใช้เดี๋ยวมาว่ากันทีละกันนะก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ข้อห้าก็เป็นเรื่องของ อ่า อันนี้ก็เรียกว่าก็ก็ต่อยอดมาอีกหน่อยนะก็เรียกว่าอย่า อย่าให้เด็กเนี่ย เข้าไปสู่วงการการประกวดแข่งขัน ข้อนี้ต้องบอกว่า บางคนอาจจะมองเป็นเป็นข้อดีข้อเสียอยู่นะ
ค่ะ
คือการประกวดแข่งขันเนี่ย อาจจะเพื่อกระตุ้นให้เกิดอะไรบางอย่างในในทางบวกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เท่าที่เราพบการว่าการประกวดแข่งขันต่างๆเนี่ยกลับกลายเป็นกระตุ้นเชิงลบกับสำหรับเด็กและพ่อแม่เด็ก
อืม
คือพ่อแม่เด็กกลับอยากเห็นเด็กลูกตัวเองเป็นแบบนั้น
อืม
ก็จะเอาลูกเข้าสู่วงจรแบบนี้คือไปเรียนพิเศษไปอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปเรียนตัวต่อตัวเพื่อให้เก่งเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะขัดแย้งกับไอ้ข้อที่เมื่อกี้ที่บอกมานะว่าอย่าเรียนอย่าเรียนแบบเดียวนะ
อืม ค่ะ
ก็กลายว่าพอเป็นกลุ่มของอพอมีการประกวดมากๆเข้าเนี่ยก็กลายว่า เด็กก็ถูกถูกถูกต้อนเข้าไปเรียนเรื่องพวกนี้มากขึ้น
อืม
คนที่มามาสอนก็มาจับตลาดเด็กมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ตลาดเด็กเนี่ยใหญ่และเด็กเนี่ยสอนง่าย
อา
สอนปุ๊บมันมันโชว์เห็นเห็นความ
อืม เด็กเชื่อฟัง
อ่าแล้วก็เห็นความสามารถแล้วคนก็มองเออถ้าเด็กทำได้เนี่ยเออเก่งนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆส่วนหนึ่งก็เพราะเด็กเขาเขา เขาเชื่อฟังอ่ะ
ค่ะ
อ่าคือสอนง่ายนั่นเองนะ
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับไปถามว่าทำไมไม่สอนเด็กโตหน่อยล่ะ
ค่ะ
เด็กโตไม่เรียน
เด็กโตดื้อ
อ่าเด็กโตไม่เรียน
เสียดายครูจ๊วดเวลาของเราเหลืออีกไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเรามีอีกหลายข้ออยากให้ครูจ๊วดพูดถึงข้อที่เหลือเป็นสรุปเลยค่ะ
งั้นอ่ะสรุปไปกัน อ่า อืม
ค่ะ
ก็อ่ะถัดมาก็เป็นข้อข้อหกก็เป็นเรื่องการ อ่า เรียกว่าให้เข้าห้องสมุด อ่าหรือร้านหนังสือเนี่ยอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ ต้องเข้าห้องสมุดนะคะ
อ่าหรือร้านหนังสือโดยที่
ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ
โดยที่ห้ามอ่านหนังสือนะอันนี้เดี๋ยวลืมไปว่าเดี๋ยวไปอ่านกันใหญ่เลย
เข้าไปสังเกตเท่านั้นใช่ไหมคะ
อ่าคือเข้าไปเดินดูอย่างเดียว
ค่ะ อย่าเพิ่งอ่าน
การเข้าไปเดินดูอย่างเดียวเนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ความรู้องค์รวมของประเทศของของภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆอ่าถ้าใช่นะ
อืม อืมไม่ใช่วิ่งเข้าไปมุมการ์ตูนให้เด็กดูนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ
ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องของการ อ่าเรียกว่าจัดบ้านใหม่ ให้จัดบ้านใหม่ทุก
จัดบ้าน
สามถึงหก เดือน
สามถึงหกเดือน
อ่าตัวนี้ก็จะกระตุ้นเรื่องการสังเกต การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นนะแล้วก็เรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์การรวมถึงการฝึกใช้สมองซีกขวาจินตนาการด้วยซึ่งเด็กค่อนข้างหายไปเยอะแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถัดมาก็แปดก็เป็นเรื่องของการให้ถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ให้เด็กถามตัวเอง
และฝึกฝนอะไรบ้างสองข้อ
ค่ะ ให้เด็กถามใช่ไหมคะ
นะ ทั้งพ่อแม่ด้วยและเด็กด้วย
อืม
ว่าวันนี้เรียนรู้อะไรบ้างและฝึกฝนอะไรตัวเองบ้าง
อืม
ถ้าพ่อแม่อาจจะถามเรื่องว่าวันนี้เรียนรู้อะไรเรื่องเรื่องลูกตัวเองบ้าง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ข้อเก้าก็เป็นเรื่องการให้แสดงความรักให้ชัดเจน
อืม
นะความรักก็คือ แสดง
ถูกจังหวะที่ครูชวดพูดถึง
ให้ถูกให้ถูกจังหวะนั่นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอเสริมหน่อยแล้วกันเพราะมีพ่อแม่เข้าใจผิดเยอะแล้วว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องปริมาณความรักไม่ใช่ปริมาณนะพี่น้องสองคนมานั่งตักต้องนั่งตักพร้อมกันจะได้เท่ากันไม่ใช่นะ
ค่ะ อืม อืม
เด็กลูกลูกของพ่อแม่ทุกคนเนี่ยต้องการความรักจากพ่อแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องการแบ่งให้ใคร
อืม
ต่อให้คนนั้นเป็นฝาแฝดก็ตามอ่างั้นพ่อแม่ต้องให้ให้ความรักเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะ
ค่ะ ทุกคนนะคะ
อ่ายกตัวอย่างอันนึงที่เป็นคำถามที่พ่อแม่ถามบ่อยๆแล้วผมถามประจำก็คือว่าถ้าลูกถามแม่ว่าแม่รักหนูไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่จะตอบว่า คุณแม่จะตอบว่าไง
รักค่ะ
รักใช่ไหมถ้าเขาถามต่อล่ะว่า
ค่ะ รักมากแค่ไหน
ทำไมถึงรักล่ะ
ทำไมถึงรักล่ะคะ เพราะหนูเป็นลูก
อ้าวหนูเป็นลูก <laughs> บางคนก็ก็หนูเรียบร้อยไงก็หนูเก่งไงก็หนูเด็กดีไงก็หนูเป็นคนอย่างนี้ไงก็อาจจะมีเหตุผลไปหมดอ่าผิดหมดเลยฮะคำตอบ
แม่รักลูก อ๋อ ค่ะ อืม
คำตอบที่ถูกก็คือแม่ต้องตอบไปเลยว่าไม่รู้
แม่ไม่รู้ เพราะว่าแม่รักลูกอย่างเดียว
อ่า อ่าแม่ไม่มีเหตุผล
ค่ะ แม่ไม่มีเหตุผล
ความรักไม่มีเหตุผลนะ
ค่ะ ท่านผู้ชมเราต้องจำเอาไว้นะคะ เสียดายค่ะครูจ๊วดหมดเวลาแล้วขออีกข้อสุดท้ายค่ะครูจ๊วด
เสร็จข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องนี้แหละอย่าใช้เหตุผลแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
อย่า อืม
หนูห้ามทำงี้เพราะว่าอย่างนี้นะคะหนูควรทำงี้เพราะว่าอย่างนี้นะคะ
บางทีมันมีอัดหลายๆอย่างมารวบรวม
อ่าให้บอกว่า หนูควรทำงี้เพราะว่าหนึ่งสองสาม
อ๋อ
หนูห้ามทำงี้เพราะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้มีหลายๆทางเลือก
มีหลายๆอย่างนะ
ท่านผู้ชมคะเสียดายมากค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ค่ะ เราไม่สามารถที่จะพูดนะคะ การแก้ไขภายใน ห้าสิบห้า นาทีหมดได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะคะ เราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ แนะนำหรือเราจะเอาไปโพสต์ไว้ใน ในบล็อกของเรานะคะ บล็อกของเราเนี่ยจะขึ้นไว้ที่หนังดีท่านผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะค่ะ และเดี๋ยวเราจะขึ้นที่ท้ายรายการให้ท่านผู้ชมนะคะ ว่าท่านผู้ชมสามารถเสนอความคิดเห็นหรือถ้าท่านอยากได้แนวทางของครูจ๊วดนะคะ เราจะไปโพสต์ไว้ที่บล็อกค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองนะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมค่ะ